พี่แพตตี้คะ หนูหน้าที่การงานก็ดี เที่ยวก็สวย ยุรงยุโรปก็มีค่ะ แต่ทำไมถึงสัมภาษณ์ไม่ผ่านคะ
โอ้โห คลิปนี้นะคะอยากจะให้นะคะให้กำลังใจมากๆเลยนะสำหรับคนที่ตกวีซ่าแล้วก็มั่นใจในโปรไฟล์ตัวเอง แล้วก็ร้องไห้มากเลยว่า โอ๊ยทำไมไม่ผ่านวีซ่าอเมริกาคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ประการแรกเลยนะคะ อย่าลืมว่าสถานทูตอเมริกาเชิญเราเข้าไปสัมภาษณ์เห็นตัวจริง บางครั้งใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ เรามั่นใจในโปรไฟล์เรากรอกไปดีมาก แต่ตัวจริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยหลายๆคนนะชอบลืมไปว่าการสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาค่ะ ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ เหมือนกับ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ คุณเขียนหน้าที่การงานดีแต่วันนั้น คุณอาจจะชิลใส่เสื้อยืดนะคะ กางเกงยีน รองเท้าแตะ เจอหลายเคสมาก คืออย่างนี้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะบูลลี่เรื่องการแต่งกายของเรานะ แต่การที่เรามีโปรไฟล์การทำงานที่ดีก็ดี หรือเราเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศสวยๆก็ดี บางทางบางครั้งอะท่านอาจจะมองนะคะ ในเรื่องของการที่ลุคในวันสัมภาษณ์ของเราเนี่ยมันดูแล้วเนี่ย match กับ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ หรือเปล่า หรือบางครั้งอะค่ะพี่แพตตี้เคยเจอเขียนรายได้หลักล้าน แต่วันที่ไปสัมภาษณ์ไม่ได้เห็น accessory หรือไม่ได้ดูน่าเชื่อถือเลยว่าคุณจะมีรายได้หลักล้าน ท่านก็เลยรู้สึกใช้ sense ในการตัดสินว่า เอ๊ะ โกหกในการเขียนโปรไฟล์ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ หรือเปล่า ประการที่สองนะคะ คือไม่ตั้งใจสัมภาษณ์ พี่แพตตี้ไม่อยากใช้คำนี้นะว่าคุณไม่ตั้งใจ แต่บางครั้งอะค่ะการที่ท่านถาม คุณไม่อธิบาย เช่นท่านบอกว่าคุณจะไปทำอะไรที่อเมริกา คุณก็บอกเพียงแค่ว่าคุณไปเที่ยว หรือท่านถามว่าคุณไปที่ไหนมาบ้าง คุณก็ไม่ได้ enjoy ที่จะตอบคำถาม ซึ่งตรงนี้มันทำให้การสัมภาษณ์อะค่ะดูไม่สนุก ดูอึดอัด ซึ่งท่านกงสุลนะคะ เขาอยากเจอผู้สัมภาษณ์ที่รู้สึกว่าเออเฮ้ย เขามองภาพแล้วว่าน่าจะไปเที่ยวอเมริกา หรือตั้งใจจะไปเที่ยวอเมริกาจริงๆ และที่สำคัญที่สุดเลยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้ถือว่าตกมาตายมากๆเลย ลืมประโยคสำคัญ ลืมวรรคทองของตัวเอง กรอก ดี เอส มาสวยมาก แต่พอไปเจอคำถามจริงๆ ไม่ได้ตอบวรรคทองที่สละสลวยใน ดี เอส เช่น เนี่ยเป็นเจ้าของกิจการนะ มีลูกน้องที่ต้องดูแล สิบ คน แต่พอเขาถามว่าคุณทำงานอะไร ก็ตอบแค่สั้นๆห้วนๆ หรือวรรคทองบางอย่างอะค่ะ ว่าทำไมถึงอยากไปเที่ยวอเมริกา โอ้ฉันนะก็ไปเที่ยวยุโรป ไปเที่ยวออสเตรเลีย นิวซีแลนด์มาเยอะแล้ว แต่ยังมีอีกทวีปหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้ไปก็คืออเมริกา นี่แหละค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันก็ประกอบกัน แล้วอย่างที่แพตตี้นะ พูดหลายๆคลิปเลยค่ะว่าเราจะต้องเข้าใจทางสหรัฐอเมริกาว่าเขาอยากที่จะให้วีซ่าเราค่ะ แต่พอสัมภาษณ์แล้วเนี่ยมันรู้สึกไม่ make sense หรือ touch อะไรบางอย่างจากเราไม่ได้ ตรงนี้ก็เลยต้องปัดตกสัมภาษณ์ไปก่อน แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราถูกปฏิเสธ และเรายังมั่นใจในข้อมูล เราค่อยมาแก้ไขในคำถามที่ท่านถาม แล้วก็มาประเมินว่าเอ้ยเราตอบดี หรือเราจะต้องมีจุดแก้ไขอย่างไร เพราะฉะนั้นเราขอวีซ่าได้ตลอดค่ะ Perfect เกินไปก็ไม่ได้หมายความว่าจะผ่านวีซ่าดังนั้นแล้วนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะขอวีซ่าแบบที่โปรไฟล์เรา perfect ไม่ได้ แต่เราต้องตั้งใจตอบคำถาม แล้วก็ต้องให้smooth นะคะ กับสิ่งที่เราได้เขียนถึงกงสุลไป สาระดีๆ คลิปดีๆนะคะ กับพี่แพตตี้นะคะ คุณเป็นเน็ตอินเตอร์นะ จะมีนะคะแผนกวีซ่าแล้วก็มีวีซ่า consult ที่สามารถพูดคุยนะคะ กับเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ที่อยากจะทำวีซ่าอเมริกา บอกเลยว่าทุกคนนะคะ มีความสามารถนะคะ เจอเคสบ่อยมีประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดเลย เก่งกว่าพี่แพตตี้อีกค่ะ